แล้วเท่ากับว่าตอน
ขอเสียงวัยรุ่น BOXING
แก๊งก็สามสิบหกคน
สวัสดีครับ
มันแฟร์
ทำอะไรอยู่ครับ
มันก็ไม่ต่างอะไรหรอก
ถามคุณช็อปให้แล้วนะสายฟ้า
เรื่องอะไรพี่
กูดัดเสียงไอ้เหี้ยปากกูไอ้เหี้ยครับผม
ผมขอถามน้องๆทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้หน่อยสิครับว่าตอตติเขาเคยให้อะไรพวกคุณบ้างอะ
ให้ทุกอย่างเลยครับ
ให้ใจด้วยครับ
ให้สาวพาไปจุ่ม
ใช่
ให้สาวพาไปจุ่มด้วยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห
พี่ตอตติ
ขนาดนั้นเลยครับตอตติ
พี่เต๋าเหรอครับ
เขาให้
ครับผม
ชุบชีวิตชุบเลี้ยงพวกผมมาครับ
ให้คุมเล้าไก่ด้วยครับ
ให้คุมเล้าไก่ด้วยเหรอ
ครับผม
แล้วถ้าวันหนึ่งผมอยากจะไปแบบไปไปไปแบบไปคุมเล้าไก่บ้างนี่จะต้องทำอะไรยังไงกับกับตอตติบ้างอะครับ
ก็ต้องผ่านงอกผมไปก่อนนะครับต้องมาเด็ดมาเด็ดก่อนนะครับ
ตอนนี้ผมคิดว่าผมยังสู้ตอติไม่ได้ครับเพราะว่าผมตัวคนเดียวครับตอติ
อยู่ด้วยกัน
ไว้วันไหนที่ผมแบบว่าพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะไปหาคุณถึงที่เลยนะครับ
ครับผมผมจะรอวันนั้นนะผมบอกแล้วว่าขอเวลา
หนึ่งอ่ะ
ผมให้เวลาไม่เกินสิ้นเดือนแล้วกันนะครับหวังว่าเราคงได้เจอกันนะครับ
เราต้องได้เจอกันอยู่แล้วครับเออผมลืมบอกนะครับตอติโคเวต ซี แปด มัตแตงเชอร์บี้ จี ที ห้าร้อย แม็กลาเรน เทสลาโรสเตอร์จะเข้าวันเสาร์นะครับงานประมูลอย่าลืมนะครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
ไอ ซี หรือ โอ ซี ครับคุณช็อปเปอร์
ทั้ง ไอ ซี และ โอ ซี ครับ
กูต้องจัดละ
รถจะมีทั้งหมดสิบคันนะครับ spoil แค่นี้
อ๋อครับผมเฉพาะ โอ ซี หรือ ไอ ซี หรือว่ารวมกันครับ
รวมกันครับหมดแล้วหมดเลยนะครับ
พี่ตอนผมก็เหมาสิบคันได้ไหม
อีกสองสามเดือนค่อยประมูลใหม่
อ๋อได้ครับหวังว่าเราจะเจอกันในลานประมูลนะครับผม
อ๋อครับผม
แล้วฟอร์รารี่ของคุณนั่งเมื่อยหรือยังฮะคันนั้น
ก็เมื่อยแล้วนะครับแต่ว่าถ้าผมจะเปิดผมก็เปิดอยู่ที่แสนหนึ่ง โอ ซี อะครับ
อ๋อแต่มีคนมาขายนะเป็นสีเขียวประมาณเจ็ดหมื่นเองนะครับ
ของผมแรงกว่านะผมว่าน่าจะแรงที่สุดใน someday แล้วของผมอะ
อ๋อ
ไม่สิอาจจะไม่แรงที่สุดแต่น่าจะแรงเท่าๆกันแต่ smooth ที่สุดต้องบอกว่า smooth ที่สุด
อ้าวแล้วมันเป็นอะไรตายมึงไปดูมันดิอ่าฮะมานี่มามาหาพ่อนี่มาลูกให้เคลียร์ดิ
ใคร
อย่าพี่ชายมันเปลืองมันไอ้เหี้ยประเทศจะรีแล้วแล้วใช้หัวร้อนไปแล้วด้วยพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ซับให้ใหม่ฮัลโหลว่าไงสายฟ้า
คุยไม่รู้เรื่องนะเขาบอกว่ามันลุมได้สองเลยคุยไม่รู้เรื่องไงเนี่ย
เดี๋ยวมาหาพี่ช็อปที่เลเบลหน่อย
จบจัดไม่ผมคุยกับนายกเนี่ยคือคุยกันไม่รู้เรื่องเลยพี่ปวดหัวเลยเนี่ยแล้วเราเปิดสามแก๊งใช่ป่ะเขาสามารถเอามาสามสิบหกคนเอามาลุมเราได้เลยพี่
อ้าว
ได้ยิน
บัวแรงบัวเตือน
ได้ยินครับ
เอ้ยมึงไอเตอร์
ก็ไม่เป็นไรก็เราจบแมตช์หนึ่งแล้วเราตายเราตายให้เขากระทืบก็ไม่เป็นไรเราไม่เสียศักดิ์ศรีหรอกเพราะว่าเราก็ไหวไหวทีละกลุ่มอ่ะอย่างนั้นเราไม่ไหวอยู่แล้วน้อง
โอ้โหมันยังไงก็ไม่ไหวอะพี่ฮะมันมันเล่นอย่างเงี้ยมันน่า
เราก็จบ story ทั้งสองเลยเราก็ไปเอาแค่ perfect
มามาหาพี่ก่อนนะมาหาพี่กันนะตอนนี้มาหาพี่ก่อนนะ
รุ่นใหญ่เขาคุยกันครับ
มาหาพี่ก่อน
ประเทศจะรีแล้วนะพี่
เออมาหาพี่ชอบด้วยเขาอยู่นี่กันหมดเลย
โอเค
แล้วพี่ช็อปมีรถมาแนะนำคันหนึ่งไหมครับวันนี้
ผัวแม่กะเลน
มาแต่งต้องมา
รถแนะนำเหรอถ้าจะให้แนะนำน้องพี่ว่าน้องอ่ะขับมัดแตงก็หรูแล้วนะพี่ว่า
พี่ว่าน้องขับพวกอ่าร้อยสิบดีกว่าของฮัลโหลครับคุณช็อปผมอยากถามว่าสมมุติว่าผมไปมีอยู่สามแก๊งอย่างเงี้ยฮะแล้วเราแบบเพิ่งชนะแก๊งนั้นไปแล้วแก๊งที่เรามีโจทย์ด้วยเขาเข้ามาอย่างนี้ได้ด้วยใช่ไหมครับหรือต้องพักก่อนนะ
มันจริงๆมันต้องทีละแก๊งนะครับว่าไงแจ๊ดอยู่ที่ออเลเบล
ตั้มมายังครับ
ฮัลโหลครับว่าไงครับ
คนที่ชื่อตั้ม
ออกแล้ว
ยังครับยังยังน้องยัง
ได้
ก็ทีละแก๊งนี่ต้องพักได้กี่นาทีอะฮะ
ผมคิดว่าสายฟ้าน่าจะน่าจะเข้าใจนะครับไอ้จุดจุดนี้
อ่ามันต้อง reset
เอ้า
พี่มันมันต้อง
ทำไมลูกน้องถีบต๊อตติอย่างนั้นนะครับ
เขากดผิด
อ่าคุณชอปเปอร์ครับมันต้อง reset ก่อนใช่ไหมครับถึงจะไปตีได้ต่อได้อะ
ต้องจบทีละแก๊งนะครับเอาจริงๆอ่ะ
ใช่ครับ
เมื่อกี้ผมเขาพอจบผมต่อยกับแก๊งเสร็จอีกแก๊งหนึ่งเข้าเลยครับ
ถ้าเราเปิดเยอะเราก็จะซวยแบบนั้นนะครับแต่ถ้าเราแบบเปิดทีละแก๊งก็จะแก๊งอื่นเข้ามายุ่งก็จะโดนครับโดนโทษแต่ถ้าเราไปไปเลือกที่จะเปิดหลายแก๊งเราต้องรับกรรมมา
อ๋อ
ต้องต้องพยายามขอจบทีละแก๊งต้องค่อยๆเคลียร์ครับค่อยๆแก้ปัญหา
ครับผม
เอาแค่แก๊งเดียวพอก่อนพี่ต๊อตตี้
แก๊งเดียวอ่ะมันจะแบบที่สามที่สี่เวลาเราเล่นเราจะไม่มีฮะน้อง
โอ้ยพี่กระบวดเดี๋ยวก็ได้เออหมดทั้งตำบล
ใช่ครับ
มันเหนื่อยไม่ได้เขาเขาฟังมันหมดแล้ว
แล้วมึงไปนั่งเขาหัวผู้ใหญ่ทำไมครับ
ลงมาครับคือต้องให้พี่บอกพี่สอนตลอดเวลาเลยไหม
โทษทีครับพี่ต๊อตตี้
มากราบตีนพี่ก่อน เดี๋ยวนี้ตอนนี้มาหนึ่งนับถึงห้านะครับน้องเตอร์พี่จะไม่พูดซ้ำนะ
หลุยนี่ก็ตดอยู่นั่นเลย
ฮัลโหลครับน้องหลุยลงมาด้วยครับ
ครับ
รู้นะ skill อะไรอ่ะก้มกราบครับเฮ้ย
หรือมึงเจ้านะ
เอ้าหาสิครับ
เนี่ยกำกับ
โอเคครับ
ที่ไหนกำกับ
แล้วคุณช็อปนี่หวังว่าจะเจอในประเทศทุกวันนะครับ เห็น
เจอ
เห็นส่วนใหญ่นี่ชอบบิน
เจอแน่นอนครับ
เห็นส่วนใหญ่ชอบบินไปหาซื้อของกินเนี่ยฮะ
ครับผมผมผมอยู่เรื่อยๆนะถ้าตอติต้องการตัวผม
ครับ ฮัลโหลครับ
เออลืมไปลืมบอกนะครับคุณตอน
ครับผม
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
เร็วๆนี้
ครับผม
จะมีการ war ประเทศครับ
ได้เป็นไรไม่รู้อะ
เข้าใจคำว่า war ประเทศไหมครับ
เข้าใจครับแล้วแต่ประเทศ war กันใช่ไหมฮะ
โหลพี่ต๊อดพี่ต๊อดคอม
อันนี้จะเป็น war แบบ หนึ่ง วี หนึ่ง นะครับคุณตอส
คอมอาจจะมือถือได้เลยผมใส่มาเลยนะ
ครับผม
เขาจะใช้ทั้งอาวุธแล้วก็หมัดเปล่าถ้าคุณต๊อด
ผมเชื่อครับแต่
มั่นใจว่าตัวเองตึงพอก็คัดตัวได้นะครับเป็นตัวแทนของ Someday
เดี๋ยวผมส่งมือดีไปแล้วกันครับผมแก๊งผมจะได้แบบยืมตัวในแก๊งน้องน้องในแก๊งผมไปได้นะ
ผมว่าถ้าจะเอาจริงๆผมว่าเอาคุณต๊อดไปดีกว่าเพราะคุณต๊อดน่าจะมีฝีมือที่สุดจากที่ผมต่อยได้เนี่ยต่อยกับคุณเนี่ยคุณต่อยได้นะคุณต่อยเก่งอยู่
แจ๊ด
ครับ
ว่าว่า
พวก
ผม
พวกนก
ผมผมคิดว่าผมคิดว่าต๊อตติต่อยได้ครับต่อยได้
ขอ ครับผมพวกนกกาออกไปไกลๆหน่อยครับฮัลโหลครับนกกาสองคนข้างหลังฮะ
พี่ชอบสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีน้องสวัสดี
ไหนอะ
ลองอ่าถามคุณช็อปให้แล้วนะสายฟ้า
เรื่องอะไรพี่
กูดัดเสียงไอ้เหี้ยปากกูไอ้เหี้ย
ใครลงไปวะ
อ๋อเรื่อง story ไง
อ่ะว่าไงพี่
อ่าคุณชอบอธิบายเขาบอกว่าสายฟ้าน่าจะเข้าใจดีที่สุด
กูไม่ได้ยินพูดดีๆ
เปิดสามแก๊ง
เขาเขาบอกว่าสายฟ้าน่าจะเข้าใจดีที่สุด
ต้องพยายามจบทีละแก๊งถ้าถ้าเขามารุมตีก็คือไปด่าอะไรเขาไม่ได้เพราะเราเลือกที่จะตีสามแก๊งเราต้องพยายามค่อยๆแก้ปัญหาค่อยๆจบทีละแก๊งทีละแก๊ง
อืม
แค่นั้นแหละ
ถ้าเราจบอย่างเงี้ยถ้าเราจบอย่างนี้นะ
จะอุ้มกูไปไหนนี่
มันก็เก้ออะเวลาเราอยู่ถึงประเทศเนี้ยตีสองตีสาม
มันคุยอยู่ตรงนี้ไม่ต้องอุ้ม
เอางี้ไหมสายฟ้าพี่ว่าตีแก๊งหนึ่งชนะแล้วอีกแก๊งหนึ่งก็ปล่อยให้มันตีตายไปเลยถ้าเราเอาบวกไหวก็แค่บวก
ไม่ไม่มันไม่ยอมมันไม่ยอม
จะไม่ใช่แค่ตีตายดิเพราะว่าตอนตอนแรกผมยังจะโดนลากเลย
อืมมันไม่ยอมเชื่อกูในเมื่อเขาได้เปรียบแล้ว
แล้วคอลิเฟิร์สมันเข้ามากันให้
อ่าเพอร์เฟกต์กับผมว่าน่าจะยอมแต่คอลินเฟิร์สไม่น่ายอม
ใช่
ถ้าเพอร์เฟกยอมก็ก็ได้แต่กูมองว่ามันไม่ยอมอ่ะยังไงก็ไม่ยอม
มันได้เปรียบแล้วมันไม่ยอมแล้ว
เออ
เมื่อคืนมัน
กูไม่เคยผ่านมากูเคยผ่านมาแล้วเออชอบแล้วเรื่องแล้วเรื่องตรงเนี้ยมันไม่มันยังไม่ได้อัปเดตมาเป็นลายลักษณ์อักษรเลยนะอันนี้ทุกคนก็เพิ่งรู้นะกูว่าส่วนมากของ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เพิ่งรู้นะวันเนี้ย
เสียงเป็นไร มึงก็หาพวก
เขาบอกว่า
สี่ไฟนี่ไงแก๊งผมเต็มแล้วเนี่ย
ไม่ต้องอุ้มเขาคุยกันอยู่
ตอนนั้นมีปัญหากับเอ็กโซดัสพี่โจอี้เขายังพูดเลยแล้วมันแฟร์ต่อผู้เล่นคนอื่นไหมล่ะ
เออ
บอกอ่ะโอเคงั้นก็เอาแบบเท่าเทียมก็แฟร์ไปเลย ก็จบ fight ต่อ fight ชุบฉีดมาเรียบร้อยแล้วอีกแก๊งหนึ่งจะเล่นก็เล่น
อืม
มันไม่ใช่ว่าแบบว่าตีแก๊งหนึ่งเสร็จอีกแก๊งหนึ่งเข้าตีแก๊งหนึ่งเสร็จอีกแก๊งหนึ่งเข้า
เรื่องการประกาศใช้เอ่อกฎตรงเนี้ยผมว่ามันกระทันหันเกินไปนะ
ถ้าย้อนกลับก็อย่ามาคืนของนะครับ เตือนแล้ว
ไอเตือนอะไรอ่ะ
อืมนั่นแหละลองลองลองดูเนี่ยผมแค่สงสัยแล้ว
เพิ่งตีครับตีก่อนอันนี้ครับเดี๋ยวของหายก็
เฮ้ยกลางร่มให้พี่หน่อย
ก็ตามนั้นนะครับผมเองก็ไม่ได้รู้เรื่องพวกนี้หรอกครับแต่ผมไม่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 ใช่คนที่แบบทำอะไรมั่วซั่วผมเลยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรกับใคร
สัตว์เอ้ย
เราไหวอยู่แล้วไม่ต้องห่วงหรอกคิดว่าเราไหวไหมล่ะ
ไหวก็ไอ้เฮียแล้วตอน
ไอ้พวกนั้นมันก็ตึงอยู่นะถ้าลุมนี่ก็ซวยเลยนะ
เออไอ้เฮียมันไม่มีใครไหวต่อให้มึงต่อยเก่งไอ้เฮียระดับประเทศหรือระดับเฮียอะไร
แก๊งก็ยี่สิบสี่ต่อสิบสองแล้วพี่ไม่ไหวหรอก
ไม่ไหวต่อให้มึงมียาเป็นร้อยอันพันอันก็ไม่ไหว
ก็สู้ๆนะครับตอติสายฟ้า
ครับผม
ก่อนสิ้นเดือนใช่ไหมตอติจะมาติดหัวผม
ใช่ครับ
เอาผมสร้างแก๊งก่อนนะ
ไอ้หนวดเขานี่อย่าเพิ่งไปตัดนะครับผมจะรอโกนให้เลย
โอ้โหจะเล่นผมถึงตายเลยเหรอครับ
ไม่ถึงตายฮะเอาแค่ปางตายก็พอ
ลูกผู้ชายเขาไม่เล่นถึงตายนะตอน
ครับผมผมก็เอาแค่ปางตายครับไม่ได้เอาตายเลย
แสดงว่าพวกนั้นไม่ลูกผู้ชายนี่หว่า
ผมอยากเล่นแบบเดิมพันรถ โอ ซี สักคันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้นะครับ แต่ว่า โอ ซี นี่มันเป็นเงินของผมผมขอให้น้องๆเล่นด้วยเงินของผมด้วยได้ไหมอ่ะแบบเป็นวอลอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็ต้องตามนั้นอยู่แล้วครับถ้าแก๊งผมมาผมก็ใช้เงินของผมส่วนตัว
อ่าได้ครับ
ผมมี รถอยู่หลายคัน
เฮ้ยจะไหวปะวะ
อะไรบ้าง
ก็ผมว่าจะอันไหนแพงที่สุดอ่ะคันไหนแพงที่สุดผมก็เอาคันนั้นนะฮะเพราะว่าผมสามารถซื้อได้ทั้งสิบคันเลยอะ
แน่ใจเหรอ
แน่ใจครับ
เศรษฐีบ่อน้ำมันในเมืองเรามีหลายคนนะคุณรู้จักคนที่ชื่อแปกอไหม
อ๋อไม่ไม่รู้จักครับ
ผมว่า อย่าเพิ่งคิดว่าตัวเองจะได้ทั้งสิบคันนะครับ เพราะว่ามันมีเศรษฐีบ่อน้ำมันเยอะนะครับ
พี่ชอบพี่ชอบ
สายซุ่มเยอะ
พี่ชอบครับ
หึ
พี่ตอนเขาไม่ใช่เศรษฐีบ่อน้ำมัน
เขาเป็นอะไรอะ
เศรษฐีเว็บพนันพี่
เฮ้ยน้องเขาก็รู้อยู่
รู้
ว่าเราทำอะไร
รู้ตอนเนี่ยมันเดินมันเดินแบบ มันเดินสายเท้า มันได้เงินมามันก็แจกน้องๆ มันก็เป็นนักเลงตัวจริงคนเนี้ย คนอย่างเงี้ยคือคนที่เขาเคารพ กดไลค์กดแชร์แจกคนละพัน แจกข้าวสาร แจกนู่นแจกนี่แจกนั่น
ควรติงวะ
เขาเป็นคนแบบสายเทาตัวจริง เขาเป็นคนที่แบบสร้างบารมีตัวเองได้เร็วมาก
ครับผม
จากเด็กเดินของอ่ะสู่
ฮะ
อ๋อไม่ใช่ครับ
ผมว่าคุณใช้สรรพนามผิดหรือเปล่าครับ
อ๋อใช้ผิดครับใช้ผิดใช้ผิดโทษทีจากแบบจากเด็กธรรมดาครับ
อ๋อ
โตมาปุ๊บเนี่ยเขาก็กลายเป็นแบบว่าเจ้าพ่อครับ เจ้าพ่อมาเก๊าอะไรเงี้ยครับ
ครับ
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าคนที่แบบคน
เอาไว้
ที่
เจอกันนะฮะ
ในร้อยเนี่ย
Goodbye
ไม่เจอกันครับ